อันนี้ก็จะเป็นของ ช.เชษฐ์ชัย เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง หนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อ เข้าไปเต็มๆแล้ว บอกให้ไปไปอีหลี ว่าโดดแล้วเด้ อัน ช.เชษฐ์ชัยว่าซั่น เธอต้องย่างแล้วเด้ว่าซั่นว่า เพราะว่าแฟนคลับ FC ของเจ้าไปเหี่ยหลายรอบแล้วว่าซั่น หงายท้องหงายมาหลายรอบแล้วว่าซั่น ไปอีหลีพ่อแม่พี่น้อง เมื่อวานเข้าไป 1991 เข้าตัวกลับ แต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับ ได้บ่หมานบ่ ได้ก็ดีใจนำพ่อแม่พี่น้อง คันยังบ่ทันได้ เฮามาติดตามชม มื้อนี้สิเอามาประชันกันสามเซียนพู้นเด้ ดารามาดามก็อยากแจมนำเพิ่นเนาะ ดารามาดามก็อยากแจมนำเพิ่น ของ ช.เชษฐ์ชัยเป็นใด เฮาเบิ่งประวัติก่อน ยังไม่หลุดนะ 2 ยังมาให้เห็น 2 ยังมาให้เห็น งวดนี้หลุดกระจุยพ่อแม่พี่น้อง งวดนี้ก็ 2 ยังมาให้เห็น งวดนี้ก็ไปทางอุบล งวดนี้ก็ 5 มาให้เห็น เอ้า เบิ่งคร่าวๆ ประวัติพ่อแม่พี่น้อง จังใดเพิ่นก็เข้าไปแล้ว บอกได้ใส่ฟัง หนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อ เฮ็ดให้แฟนคลับชื่นใจขึ้นมาอีก พอได้เห็นว่าเข้าแล้วนะคะ เข้าไปแล้ว เป็นจังใดแม่เฒ่า ช.เชษฐ์ชัย หมานบ่ หมานบ่ ได้บ่ ติดตามลูกเขยตลอดบ่ รักเดียวใจเดียวอีหลีบ่ เป็นตาได้แต่งลูกเขยบ่ คันยังบ่ทันได้เป็นตาได้แต่ง มื้อนี้มาติดตามชม ว่า ช.เชษฐ์ชัยจะให้ตัวใด จะเข้าจะปังบ่ บ่ขัดบ่หวงบ่ไว้บ่อันนี้ไว้เด้ ให้เบิ่งไปเลยเด้ อย่าฟ้าวเลื่อนผ่าน คันว่ามาดามเกินปั๊บ เอ้ย เว้าโดน ไปเบิ่งทางก้นพุ้นดอก เพิ่นว่าสิว่า ไปเบิ่งทางอันหลังคลิปพุ้นดอก เพิ่นว่า ใกล้ๆคลิปสิจบพุ้นดอก เพิ่นสิว่าเนาะ บ่ได้เป็นจังซั่นเด้ สิให้เบิ่งเลยเด้ มามามา ยับมาบัดนี้ ยับมา ไผสิไปกับ ช.เชษฐ์ชัย ไผรักเดียวใจเดียวที่เหนียวแน่น ช.เชษฐ์ชัยให้มาบาดนี้ อุ้ย เสียงทุ้มแท้มาดามติ คือเว้าเป็นปานเสียงนางเอกแท้ติ ซั่นตั๊วเนาะ เว้าเรื่องบ่าวน้อยเนาะ มักบ่าวรุ่นน้องก็สิเว้าเสียงม่วนๆ ปานดารานางเอกพู้นแหล้วเนาะ อ่ะ จัดไป ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ลุงป้าน้าอายับมา ผู้แคปหน้าจอบ่เป็น มาดามจะอ่านให้ เพื่อจะได้ไป สปป.ลาว วันที่ 2 วันศุกร์ที่จะถึงนะคะ อย่าลืมติดเบิ้ล อย่าลืมเบิ่งตัวเบิ้ลไว้นำพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ ช.เชษฐ์ชัยให้มารูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง ในงวดวันที่ 2 วันศุกร์ที่จะถึงนะคะ ลงให้ก่อน 1 วัน 8 กับ 0 2 ตัว 4 หาง ให้แค่สี่หางนี่เข้าไปถือว่าปังสุดๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง สองตัวสี่หางก็จะมี 82 83 02 03 เบิ้ลจะเป็น 88 00 สามตัวสามหาง 802 803 880 2ตัวเน้น2หางเน้นที่0รูดที่0เน้นไปที่02 03 3ตัวเน้น2หาง803บุ้ยบอกคักเนาะ802 880ค่ะ เพิ่นย่านกอดข้อกันมาว่าอ่ะเพราะว่าเพิ่นมักศูนย์แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของช.เชษฐ์ชัย แล้วมาดามจะให้เบิ่งของ เลขมีที่มา เอามาประชันสามเซียน สามเซียนเพราะว่าของเลขมีที่มาก็ถือว่ายังบ่หลุดพ่อแม่พี่น้อง ถือว่ายังไม่หลุด ห้ายังมาให้เห็น ห้ายังมาให้เห็น ของเพิ่นถือว่าบ่หลุด ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง ช่วงนี้บ่ได้เอาไปประกบกับเลขเด่นประจำวันเด้เซียนหนุ่มแย่งตำแหน่งไปแล้วเด้ เลขมีที่มาต้อง speed เจ้าของแล้วเด้บาดนี้เฮาไทเฮามา speed แล้วเด้ จับคู่เขางวดหน้าเสียไปประชันกันกับ เลขเด่นประจำวันอีกคือเก่า มาไปบาดนี้เพราะว่าให้5มาทั้งบนและล่างเพราะว่าหลักร้อยแม่นๆจะเป็นของเลขมีที่มาจับตามอง จับตามองหลักร้อยแม่นๆเดี๋ยวมาดามจะให้เบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อยของเพิ่น หลักร้อยแม่นๆเข้างวดใดเนี่ย งวดนี้เข้าหลัก10กับหลักหน่วย งวดนี้บ่ผ่านพ่อแม่พี่น้อง งวดนี้เข้าไปหลักหน่วยห้วยตะกี้คือเป็นหลักร้อยแม่นๆบัดนี้คือมาหลักหน่วยเนาะบาดนี้ไปแย่งตำแหน่งหลักหน่วยบ่ งวดนี้ก็เข้าทางอุบล งวดนี้ก็หลักร้อยมาอ้าวเริ่มมาแล้วหลักร้อย เริ่มมี เอาหลุดหลายอยู่เด้นี่ของเลขมีที่มาแต่กี้ของเพิ่นเข้าไปมีแต่ จับคู่แม่นสุดๆงวดนี้ก็หลักสิบหลักหน่วยหาเอาสิบ่ได้หาเอาหลักหน่วยนำเลขมีที่มานี่บ่ หลักหน่วยกับหลักสิบสิบ่อยู่นี่บ่ของเลขมีที่มานี่บ่อะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องคันผู้ใดสิตามของเลขมีที่มายากอย่าละสายตาเด้องวดนี้ไม่แน่ อาจจะแตก3ตัวแล้วอย่าลืมติดเบิ้ลนะคะอย่าลืมติดเบิ้ลมื้อนี้ว่าสิเป็นจังใดเลขมีที่มาให้มา ในงวดวันที่2คือพรุ่งนี้นะคะ รูดบนล่าง6กับ8 2ตัว4หาง26 28 46 48เบิ้ลก็จะเป็น6 6 8 8 3ตัว3หาง6 2 8 6 4 8 6 6 8 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่28 48 3ตัวเน้น2หาง6 2 8 6 4 8แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มา แล้วไปต่อเป็นของดารามาดามอยากลงพ่อแม่พี่น้อง บ่ขอมากกะลงให้คือเก่าอยากลงค่ะอยากลง อยากเป็นหนึ่งในนั้นคือกัน <laughs> อยากเป็นอันดับหนึ่งเหมือนกัน อยากเป็นหนึ่งในหันคือกันพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งบาดนี้ว่าของมาดามสิเป็นโตใด สิเข้าสิปังบ่ อันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้ กดติดตามให้นำแหน่ กดรูปหัวใจให้นำพร้อม จะได้อยู่ใกล้ๆกันเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ งวดนี้ของมาดามกอดข้อกันมา0กับ2งวดก่อนหลุดกระจุยพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งประวัติจักหน่อยเนาะก่อนสิไปเบิ่งของดารามาดาม งวดนี้เข้าไปที่2112นะคะ อยากมาให้เห็นจับคู่เนาะ วันนี้กะหลุด อ้าว คือหลุดหลายแถบ่เป็นตาตามแล้วมาดามติ เอาวันนี้กะหลุดพ่อแม่พี่น้องหลุด3งวดติดๆพุ่นตัวนี้ เอาแล้วก็งวดนี้5775เข้าตัวเน้นตัวจอ อุ้ยคือหลุดหลายงวดแถมาดามเจ้า บ่เป็นตาเพิ่นตามเด้ บ่เป็นตาเพิ่นตามเด้ แต่ว่าเดือนนี้หลุดต่อกัน3งวดพ่อแม่พี่น้อง เอาบ่เป็นหยังเอามาเป็นแนวทางสำหรับผู้ชอบ ผู้ใดเป็นแฟนคลับรักเดียวใจเดียวกับมาดาม อยากไปกับมาดาม ผู้ใดสิจับมือ ผู้ใดสิจับมือกับมาดามเดมานี่มาจับมือกันนี่ มาจับมือกันแม่นๆไว้เฮาไผสิไปกับมาดาม เดมือมามาจับกัน ไปนำกัน มาดามให้วันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง ในงวดวันที่2 6กับ8 2ตัว 4หาง 26 28 36 38 เบิ้ลก็จะเป็น66 88อย่าลืมตัวเบิ้ลเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ แล้วก็อย่าลืมมัน2ตัวนี้นำเด้อมันหลายตัวเดี๋ยวมาถามติจักแล้วล่ะสิว่าจังไดล่ะพ่อแม่พี่น้องย่านมันหลุดแหม <laughs> ย่านมันหลุดเลยบอกหลายตัว เอ้าบ่เป็นหยังเอาแต่ตัวเน้นๆนั่นล่ะมั่นใจแล้วล่ะ ไปก็ไปอยู่ก็อยู่เท่านั้นล่ะเนาะ เบิ้ลก็จะเป็น66 88 3ตัว3หาง826 836 886 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่26 36 3ตัวเน้น2หาง826 836แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดามเนาะค่ะขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เขามาติดตามชมเนาะบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะขอบพระคุณหลายๆอ่ะให้เบิ่งของเพื่อนๆเนี่ยพ่อแม่พี่น้องของเซียนหนุ่มเข้าไป59ตรง59เข้าตัวกลับลงคลิปให้แล้วประชันกับเลขเด่นประจำวัน แล้วก็ของ13 15เซียนดังก็จะมีของแม่มารวย ลงให้แล้วประชันกับแมวน้อยนำโชคเข้าไปติดตามชม แล้วก็ของอปอยเป็ดเข้าไปเต็มๆ ลงประชันให้แล้วกับของลุงสง ของปู07เข้าตรงๆยังบ่ทันไหนมา ของอ ส่ง เข้าตรงๆยังไม่ทันให้มารอค่ะชอบของไผคอมเมนต์มาบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง จะได้เอามาลงให้เนาะจะได้เอามาลงให้ชอบของไผมาแคปหน้าจอของดารามาดามอีกครั้งหนึ่งว่าจะเข้าจะปังบ่จับคู่จะไปบ่งวดนี้พอจับคู่กันมาบ่กอดข้อกันมาซ้ำเอาเก้ามาเสยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ของดารามาดามกับไปทางอุบลอุดรอยู่เด้นี่ ไปทางอุบลเด้นี่4554เข้าตัวเน้นตัวเจาะคุณต้นน่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับของดารามาดามมาไปต่อบาทนี่แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้กราบขอบคุญขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเรากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ